ท่านผู้ชมครับ พ่อแม่พี่น้องกัลยาณมิตรนะครับ ที่อยู่จังหวัดเชียงรายนะครับ อยู่ต่างจังหวัดนะครับ ตอนนี้หลวงตาบุญชื่นท่านก็ได้มาถึง จาริกธุดงค์ได้มาถึงวัดสักกะวันแล้วนะครับ อำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายนะครับ รายงานสดนะครับ ตอนนี้ครับ ญาติโยมก็รอกราบนมัสการหลวงตานะครับ หน้าหน้าวัดสักกะวันนะครับอำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายนะครับ ก็ขออนุโมทนาด้วยนะครับ พ่อแม่พี่น้องก็มารอกราบนมัสการหลวงตาตลอดเลยนะครับ ตลอดหน้าวัดแล้วนะครับ สาธุสาธุสาธุนะครับ เยอะมากๆนะครับ รายการสดๆนะครับ ตอนนี้นะครับ หลวงตานะครับ หลวงหลวงพี่ก็ ก็ก็จะธุดงค์ตามหลวงตามาถึงวัดสักกะวันนะครับ ภาษาเหนือเขาเรียกว่าหลวงปี้นะครับ เยอะมากๆนะครับญาติโยมนะครับ ที่มารอกราบนมัสการหลวงตานะครับ
แกน้ำมนต์คนละขวดสองขวด แค่เลยนะ แกน้ำมนต์แกผ้ากันนะแกผ้าเจ้า
ตอนนี้รายงานสดอยู่นะครับ จากใหญ่ Channel นะครับ
นี่นี่นี่มาลง
ขอบคุณ ท่านผู้ชมกัลยาณมิตรใจธรรมนะครับ ที่ติดตามช่องใหญ่ Channel ในขณะนี้นะครับ ขอบคุณมากๆนะครับ สาธุสาธุสาธุนะครับ ปัจจัยท่านไม่รับนะครับหลวงตาท่านไม่รับปัจจัยนะครับ ญาติโยมเยอะมากๆนะครับ ตอนนี้รอ กราบนมัสการหลวงตานะครับ ตอนนี้ก็รายงานสดนะครับจากใน Channel นะครับ คุณป้าคุณยายมารอแต่กี่โมงแล้วครับ มารอแต่กี่โมง
สามโมง
อ๋อสามโมงแล้วครับ
โอ้ยวิ่งกลับมาไม่ทันเลย
โอ้สาธุด้วยนะครับได้ได้ได้เจอหลวงตาแล้ว <laughs> สาธุสาธุสาธุนะครับ เยอะนะครับญาติโยมมารอ ถือว่าเยอะนะครับเต็มวัดเลยครับ
คนละขวดสองขวดตีเหลือนะ
ความเลื่อมใสศรัทธาเป็นความโกลาหลวุ่นวายที่แอบยิ้มอยู่ในใบหน้านะฮะ
ครับ
ไม่มีใครโกรธเคืองใครนะฮะแล้วก็ไม่มีใครโมโหใคร
ช่องแปดนะครับ
นะฮะ วันนี้เนี่ยสายบุญมาเยอะจริงๆนะครับ มาเนี่ยเยอะมากจริงๆครับ ชื่นใจ
เยอะนะครับอยู่ รายการหลวงตานะครับ เพื่อเผยแผ่นะครับ
โอ้สุดยอดนะฮะ
เพราะหลวงตาท่านเป็นภาพปฏิเป็นภาพปฏิบัตินะครับ สาย หรือว่าเดินตามหลวงปู่มั่นนะครับ เยอะนะครับ เยอะมากๆครับ
ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมนะฮะขอบคุณทุกท่าน
เดี๋ยวหลวงตาก็จะได้พักผ่อนนะครับ ท่านผู้ชมครับหลวงตาท่านจะได้พักผ่อนนะครับ
นะครับหาที่พักรอนะครับ สิบแปดนาฬิกาจะเปิดให้เข้านะครับสิบแปดนาฬิกานะครับตอนนี้จะให้ นะครับใครที่ เรียบร้อยแล้วนะครับถวายเรียบร้อยแล้วหาที่พักอาศัยก่อนนะครับ ช่วงนี้จะให้หลวงตาพักก่อนนะครับ สิบแปด
ให้ กราบเข้ากราบนมัสการหลวงตานะครับ
หาที่พักก่อนนะครับ
ท่านผู้ชมนะครับกัลยาณมิตรญาติธรรมนะครับพ่อแม่พี่น้องชาวจังหวัดเชียงรายนะครับที่
ตอนนี้ให้เจ้าหน้าที่กับหลวงตาพักก่อนนะครับ
ที่ยังไม่ได้ กราบนมัสการหลวงตานะครับขอของ มากราบหลวงนมัสการหลวงตาได้ครับที่วัด สักกะวันนะครับอำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายนะครับ เยอะนะครับ
ครับหาที่นั่งพักก่อนนะครับเดี๋ยวสิบแปดนาฬิกาจะเปิดให้เข้านะครับทันทีนะครับ ภาษาครับภาษาน้ำครับของเก็บนะครับ เว้นเว้นเว้นลงไปแถบเว้น
ไปขวางกันเลยเข้าไม่ได้
เจ้าหน้าที่ก็ ช่วยนะครับช่วยดูแลความเรียบร้อยนะครับ ในวัดนะครับ
นี่ก็บอก
ใหญ่ Channel ก็ขอขอบคุณนะครับ เจ้าที่ทุก หน่วยงานนะครับที่ช่วย
ตอนนี้
ประสานงานกันนะครับแล้วก็
นะครับ
ดูแลหลวงตานะครับ
แค่ตานะครับ
ก็ขออนุโมทนาบุญด้วยนะครับสาธุสาธุสาธุนะครับ
เดี๋ยวสิบแปดนาฬิกาจะเปิดให้ถวายครับนะครับ
สำหรับ วันนี้ใหญ่ Channel ขอแค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวถ้ามีอะไรก็จะมา รายงานสดต่อนะครับ ขอบคุณครับสาธุสาธุสาธุครับ
บอกเขาเข้าไปข้างในก่อนได้ไหมเพราะว่าจะเอารถมาลงของ